สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรสัปดาห์นี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงฤดูร้อน แต่อย่าเพิ่งคิดว่าจะเป็นทะเลสวยๆ หรือน้ำตกใสๆนะครับ เพราะหน้าร้อนของสมุดโคจรในทริปนี้ น้องชายสุดที่รักของผมคนหนึ่งได้เชิญชวนให้ผมมาเยือนดินแดนที่ราบสูงแผ่นดินถิ่นอีสานที่จังหวัดร้อยเอ็ด เข้าใจว่ามันน่าสนใจ แต่มันไม่ควรจะมาหน้าร้อนแต่อากาศร้อนๆแบบนี้เขาเที่ยวทะเลกันโก้ย
ไอ้จอบ ช่วยกันนะครับไอ้จอบทั้งพี่ทั้งพี่ ว่ายเดินเตะเดินเตะเร็วๆไอ้จอบทั้งพี่
ไอ้ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย โอ้โห เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาคุยกันก่อนเอาเสียงดังไม่
Stop stop stop
โอ้โหโอ้โห
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการทุกๆคนสวัสดีครับผมและนี่ครับเพื่อนร่วมโคจรของผมในสัปดาห์นี้คือช่วงหน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้เนี่ยคนเขาก็ไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวทะเลแต่ทำไมหน้าร้อนหน้าแล้งแบบนี้ถึงชวนมาเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ภาคอีสานเนี่ย ทุกหน้าไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนร้อน
เออแล้ง
แล้ง
น่าสนใจหมด
จะมีน่าสนใจหมดแต่ว่าที่พามาหน้านี้
อ้าว
ยังไม่บอกดีกว่าเอาก่อนอื่นมีแขกมาบ้านเมืองเฮาเฮาต้อง
อ๋อต้อนรับ
ให้การต้อนรับนะครับผมดนตรีเบาๆ
โอ้ต้อนรับผม โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาโก อาหยุดก่อน
อ้าวยอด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 
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวค่อยเคาะกันต่อได้ไหม
ได้ครับผม
อ่ะขณะนี้คุณโกศินทร์พาผมมาที่ไหนครับ
บ้านหวายหลืมนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมอยากจะให้มาสัมผัสชีวิตหน้าแล้งว่าเรามีอะไรให้ชื่นชมมีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจ
ผมพร้อมแล้วครับโกศินทร์
อ๋อเดี๋ยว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 
ครับ
ผมว่าคุณยังไม่พร้อมนะครับ
ทำไมครับผม
เชิญเชิญเชิญคุณมาครับเชิญคุณมาครั้บขาดอีกอย่างหนึ่งนี่
โอ อ๋อ
นี่ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับผมแม่แม่ป้าป้ายายายแล้วก็คุณลุงทั้งหลายเนี่ยเขายังไม่คล้องพวงมาลัยพี่เลยเอาดนตรี
เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับที่อุ่นหนาฝาคลั่งม่วนซื่นชื่นใจสมกับที่โกศินทร์ได้บอกไว้จริงๆครับด้วยจำนวนมากมายของมาลัยดอกคูณสีเหลืองสดใสที่ผลิบานในช่วงหน้าร้อนรวมไปถึงรอยยิ้มและมิตรภาพของผู้คนที่นี่ช่วยลดความแรงของแสงแดดที่แผดจ้าลดองศาความร้อนได้หายสนิทใจจริงๆครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับผมรับรองแล้วว่าคุณผู้ชมจะไม่สามารถสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ที่ภาคเหนือแน่นอนนอกจากภาคอีสานที่นี่ของเราที่เดียวครับผม สนุกไหม
สนุกมาก
เหนื่อยบ้า
เหนื่อยมาก ไอ้เดี๋ยวไปไกลไหมเนี่ย
อย่าพูด
โอ้ยไกลขนาดนั้นแล้วยังให้เดินไปอีกทางอีกต้องไกลขึ้นรถแท็กเที่ยวดีกว่า เฮ้ย รถไปแล้ว ขณะนี้คุณโกพาผมมาที่ไหนครับเนี่ย
มาที่ ต้นกำเนิดของผ้าไหม
ผ้าไหม
ที่มีชื่อเสียงระดับตำบล
โอ้โหตำบลด้วย
ถึงอำเภอ
อำเภอ
ถึงจังหวัดร้อยเอ็ด
ขนาดนั้น
ขนาดประเทศ
เอาเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องผ้าไหมแต่คนที่นั่งอยู่ข้างๆผมคุณแม่อมพรคุณ
ครับผม
คุณแม่สวัสดีคร
สวัสดีครับคุณแม่คัรับ
บ
แล้วผมอยากจะบอกว่า
ครับ
ที่มาที่นี่คุณแม่ได้ออกแบบลายลายหนึ่งในห้าลายนี้ครับ
ในเรื่องของการออกแบบขึ้นมาตอนนั้นคุณแม่เอารายละเอียดอะไรมาจากไหนครับผม
ก็ไปประชุมกันทั้งทั้งจังหวัดจ้ะ ทั้งผู้ว่าทั้งร้านผ้าไหมอ่ะ
อืม อืม อืม
สี่ร้านรวมกัน
อืมอืม
เอาไปรวมกันให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเรานะ
เราเรียกผ้าไหมนี้ว่าผ้าไหมอะไรครับ
ผ้าไหมสาเกตนครจ้ะเป็นเอกลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ด
สาเกตนคร ได้
สาเกตมาจากคำว่าเมืองเก่าของร้อยเอ็ด
ขออนุญาตชมสักนิดหนึ่งเริ่มจากลายแรกลายอะไรครับ
ครับ คลองเอี้ยครับ
อืม
มีลักษณะเป็นแม่น้ำเปรียบเสมือนสายเลือดที่เอื้ออำนวยต่อวิถีความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของที่นี่ลายที่สองนาคน้อยครับ
อื
เป็นลายพญานาคพ่นน้ำฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาลยังคงความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องไร่ท้องนา
ม ลายที่สามครับ
โคมเจ็ดเป็นลายที่คุณแม่อำพรเนี่ยเป็นคนออกแบบเอง
อ๋อนี่ของคุณแม่เองเลย
ใช่ครับบ่งบอกถึงความเพิ่มพูนของผลผลิตทางการเกษตรความอุดมสมบูรณ์ความเป็นอยู่ที่ดีลายที่สี่หมากจับเป็นชื่อพืชชนิดหนึ่ง
อืม
ชอบติดตามเสื้อผ้าสื่อความหมายเมื่อใครได้พบเห็นเนี่ย
ครับโอ้ไป
ประทับใจจับใจ
จับใจมาแล้วเอ็ด
อยากจะมาร้อยเอ็ดอีก
ลายสุดท้ายลายที่ห้า
คำเผาเป็นลายเส้นตรงที่บ่งบอกถึงความซื่อตรงมุ่งมั่นไม่คดโกงเข้มแข็งและยั่งยืนเป็นอุปนิสัยโดดเด่นของชาวอีสาน
โอ้ อื ม รวบรวมกันทั้งหมดห้าลายซึ่งแต่ละลายก็มีลักษณะเฉพาะแล้วก็มีความงดงามโดดเด่นเช่นเดียวกันทั้งสิ้นแล้วห้าลายที่ว่านี้มีการจดลิขสิทธิ์เฉพาะของชุมชนเป็นที่เรียบร้อยคือคนเรามีวัฒนธรรมมีประเพณีมีสิ่งที่สืบทอดกันมามันคือความภาคภูมิใจเป็นที่สุดแล้ว ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าที่มาของตัวเองเป็นอย่างไรเราไม่มีทางรู้เด็ดขาดว่าอนาคตของเราจะไปได้ดีแค่ไหนนี่คือสิ่งที่เรามี
แต่แล้วจะกลับมาอีกนะค
ขอบคุณครับ
ครับคุณแม่ครับกราบขอบพระคุณครับคุณแม่ครับโอ้โหเฮ้ยชอบมาก
ะ
มีอะไรน่าสนใจต่อหรือเปล่า
มีอีกเดี๋ยวจะพาไปแวะอีก
เยอะ เยอะไหม
เยอะกว่านี้
โอ้โหไปจากนี้เดินทางกันต่อครับคุณผู้ชมครับไป
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
สนับสนุนการโคจรโดย ยาดมเพปเปอร์มินต์ฟิลยาดมแก้วิงเวียนแก้คัดจมูก สีเบเยอร์ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ด โทร ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 แปด
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมยังพาคุณผู้ชมโคจรกันอยู่ที่หมู่บ้านหวายหลิมในจังหวัดร้อยเอ็ดกับเพื่อนร่วมโคจรของผมคุณโกศินทร์ซึ่งมีเรื่องราววิถีชีวิตอีสานในหน้าร้อนแบบนี้ซึ่งเขาภาคภูมิใจมันนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
หยุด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 เศร้าครับเศร้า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 ก่อนเศร้าก่อนเศร้าก่อน
หยุดอีกแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย
ลงมาพี่ลงมาพี่
โอ้ยกำลังเพลินน่ะ
ลงมาพี่ลงมาพี่
โอ้ยโอ้ย
จริงๆแล้วเนี่ย
สนุกมากฮะ
มันมีกิจกรรมอย่างหนึ่ง
ฮะกิจกรรม
แต่ช่วงหน้าแล้งเนี่ยนอกจากหาปูหาปลาเนี่ยเขาจะมาหาตัวนี้ด้วยไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าเพราะว่าชุดนี้ยังไม่เหมาะให้พี่จ๊อบลงเลยเดี๋ยวผมจะบอกชี้จุดนั้นจุดนี้จุดนั้นจุดนี้
อ่ะ เอามือมาจับนิดนึง เฮ้ยถ้าลงต้องลงด้วยกัน
เอ้ย
ไป
อืมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่
อ้าวมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเปลี่ยนชุดเสร็จเอ๊ะเอ๊ะอยู่นี่
ครับ
โอ้เฉลยได้หรือยังครับว่าจะให้ผมมาหาตัวอะไรครับผม
ปัจจุบันผมเอิญว่างมหอยครับ
ฮะ
สิพาไอ้จอไปงมหอย
งมหอยอ๋อแต่ว่าถ้าช่วงนี้หน้าแล้ง
หน้าแล้ง
ปลาเนี่ยอาจจะหายากนิดนึง
หายากนิดนึง
ก็เปลี่ยนกิจกรรมจากหาปลา
ใช่ครับ
เป็นหาหอยแทน
ใช่ครับครับ
อ่ะผมพร้อมแล้วจะลงแล้ว
เชิญครับ
อุปกรณ์จ้า
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
แม่จ๋าแป๊บเดียวขอหนูดูนิดนึงหมุนนิดนึงได้ไหม
นี่ภาพพระเอกนี่หมดเลยนะมาทำรายการ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงทำไมคุณต้องขนาดนี้อ่ะ
มันถึงมันถึง
อ๋อมาต้อง
ผมคนท้องที่
ต้องถึง
คนท้องที่
อ้าวมาต้องถึงคุณผู้ชม จ้าแม่คุณลงแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับเป็นทางการอีกทีนึง
หอยมันเป็นลักษณะตัวไหนอธิบายก่อน
มันจะเป็น หอยนี่เป็นกาบนี่ไงครับเป็นหอยกาบ
เป็นกาบ
โอ้หอยกาบ
หอยกาบมันเป็นยังไงหายเบิ่งนะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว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 อันนั้นอันนั้น
ปลาซ่อน ปลาคอ
อันนั้นปลาคอ
สมมติอันนี้เป็นเพื่อนเนาะเขาเอามืออะไรสิบอก คุบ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 เอาบอก
คำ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 ไปเลย
คำไปนะอ้าวค่อยๆจับนะค่อยๆจับไปนะไล่กับพื้นงี้นะ
ลุงได้แล้วฮะลุงได้แล้วฮะ
โอ้เนี่ยเหรอหอยกาบ เฮ้ยลักษณะคล้ายๆหอยแมงภู่มากเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอดูขอดูด้านในนิดนึงได้ไหมอะง้างดูนะ
ครับ นี่ครับ
อุ้ยเออถ้าได้ปุ๊บเราไปทำอะไรกันบ้างครับ
เอาไปยำเอาไป
ผัด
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 ทอด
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 แล้วก็ไปจี
โอ้ยจีได้ด้วย
จีได้ด้วย
ถ้าจีปุ๊บรสชาติออกมาเป็นไงครับ
รสอร่อยดีครับ
อร่อยดีนะครับผมเอาละในเมื่ออย่างนั้นแล้วอย่ารอช้า รีบหาหอยกันเลยดีกว่าหอยกาบผมพร้อม
พร้อมครับ
คุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปลงสำหรับการหาหอยกาบนั้นคุณลุงยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าหอยจะฝังตัวอาศัยอยู่ในดินโคลนใต้ท้องน้ำบางครั้งต้องใช้มือขุดลึกลงไปกว่าจะเจอตัวแต่ก็ต้องระมัดระวังความคมของเปลือกหอยให้ดีเพราะอาจจะบาดมือของพวกเราได้เดี๋ยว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  แม่
จ้า
ปากสั่นดิ๊ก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 เลย
หนาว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 
เอาละครับหาหอยมาได้สักพักหนึ่งน้องชายของผมก็ดันคลึ้มอกคลึ้มใจร้องทักให้วงกลองยาวมาช่วยเพิ่มจังหวะและสร้างสีสันในการหาหอยในครั้งนี้ด้วยแหม่ม่วนคักหลาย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 เด้อ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเอวข้างหมดแล้วเนี่ย
พี่จอบรู้จักคำว่าจี่หอยไหมครับ
รู้จักครับ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่ได้เวลาจีหอย
เดี๋ยวหยุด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 นี่แม่ครัวผมหมดเลยเนี่ย
แม่ครัว
ที่เตรียมอาหารอยู่นี้
ครับ
ตอนนี้ทำหน้าที่รับจ็อบด้วย
เออครับ
เป็นแดนเซอร์ได้ด้วย
ครับ
โอ้โห และกองยาวคุณนี่ไปทุกที่
รุด ครับผม
หากินได้ตลอดเวลาให้เขาพักก่อนดีกว่าไปกองยาวพักผ่อนกันก่อน
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่เรื่องราวของจี่หอยมันน่าสนใจ รสชาติที่อยากจะลองลิ้มชิมรสนั่นก็คือหอยกาบเอามาจี่นี่
ข้างในพอเผาเสร็จพอจี่เสร็จนะครับเนื้อจะเหมือนหอยนางรม
เออผมว่าดูคล้ายๆหอยนางรมนะ
คล้ายๆไหมคล้ายๆไหมให้ท่านผู้ชมดูครับ
นี่
วิธีการแกะ
นี่ นี่ อาซ่อมนี่จิ้มลงไป อือหือ มันคล้ายๆกับหอยลายแต่ ขยับคำตัวให้มันใหญ่ๆขึ้นแล้วไอ้หอยลายที่ว่าเนี่ยเอาไปอบเนย
อ่า
ที่มันมีความมันครับ
มีมีกลิ่นสาบโคลนหรือเปล่า
ไม่มีเลย
อืม
หอมหวานมัน
พี่จ๊อบรู้ไหมครับบรรยากาศแบบนี้การที่เรามานั่งกินอยู่อย่างนี้นะฮะภาษาอีสานเขาเรียกว่า
อืมอืม อะไรครับ
กินเขาทุง
คืออะไร
หมายถึงว่าการที่อ่าเวลาเราไปหาปูหาปลาหาอะไรมา
อืม
มาได้แล้วเราก็มานั่งปูเสื่อกันมาช่วยกันทำอาหารทำนู่นทำนี่เรามานั่งกินในบรรยากาศที่เป็นทุ่งท้องทุ่ง
อืม อืม
นะครับผม
ผมว่าผมเริ่มหลงรักวิถีแบบนี้ซะแล้วน่าสนใจมากๆอ้าว
ครับ
ลองต่อเลยนะ
อ่าเชิญครับ
เดี๋ยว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 คุณโก อันนี้ไหลตัวแล้วนะครับ กินมากไปไม่ดีนะครับต้องบอกนิดนึงเรื่องของลักษณะของการกิน
โอ้ ครับ
กินของมันกินของทอดหรือว่ากินของที่มีคอเลสเตอรอลมากๆแบบนี้อาจจะส่งผลเสียกับร่างกายได้มีผลเสียอย่างไรบ้างต้องรบกวนที่ปรึกษาทางด้านการโคจรด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบและคุณโกศินทร์ระวังนะครับคุณโกศินทร์ทานเยอะขนาดนี้จะเป็นภาวะที่เรียกว่าไขมันพอกตับนะครับภาวะไขมันพอกตับเป็นภาวะที่มีไขมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันไตรกลีเซอไรด์แทรกอยู่ในเนื้อตับนำมาซึ่งการอักเสบของตับจนอาจจะเกิดตับแข็งตามมาได้นะครับปัจจุบันนี้ไขมันพอกตับมักพบในชีวิตของคนเมืองที่มีความรีบเร่งตลอดเวลาทั้งในด้านการรับประทานอาหารและการขาดการออกกำลังกายนะครับภาวะไขมันพอกตับถ้าเรารักษาไม่ดีแล้วเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งตับที่เป็นอักเสบเรื้อรังได้จนนำมาถึงภาวะตับแข็งหรือตับวายตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงพยาบาลหรือคลินิกใกล้บ้านเมื่อเราพบว่าเรามีไขมันพอกตับแล้วเนี่ย เราควรจะต้องกลับมาปฏิบัติตัวดูแลตัวเองให้เพิ่มขึ้นจะต้องรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะครับควรออกกำลังกายลดน้ำหนักหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์นะครับควรจะไปตรวจสุขภาพตับให้เป็นประจำจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วภาวะไขมันพอกตับเป็นภาวะใกล้ตัวนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะดูแลตับของเราให้ดีเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงในอนาคตครับ
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจร สามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล บัตรกดเงินสดยูเมพลัส
กลับมาโคจรกันต่อครับกับบรรยากาศท้องถิ่นอีสานที่บ้านหวายหลึมในจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งสมุดโคจรโชคดีครับได้มีโอกาสเก็บภาพงานประเพณีบุญพเวทหรือบุญพระเวสสันดรซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือนสี่ก่อนประเพณีสงกรานต์ของทุกปีถือได้ว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวอีสานและยังเป็นงานประเพณีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วยโดยผู้คนจะพร้อมใจกันออกมาร่วมขบวนแห่ผ้าพระเวสสันดรและฟังเทศมหาชาติครบทั้งสิบสามกันนับเป็นประเพณีอันดีงามและเป็นภาพประทับใจที่สมุดโคจรนำมาฝากแฟนๆรายการทุกๆคนด้วยล่ะครับ ที่คุณพาผมมาอย่างนี้เขาเรียกว่าพิธีกรรมอะไรหรือประเพณีอะไรครับ
พิธี ประเพณีบายศรีสู่ขวัญครับผมสำห้รับแขกต่างถิ่นที่มาเยือนทางอีสานเราประเพณีเป็นประเพณีที่สำคัญมากของคนอีสานครับเป็นการขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางของคนอีสานด้วยครับ
โอ อ๋ออ๋อ ชัดเจน อ๋อในขณะนี้ก็ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมกันที่จะบายสีสู่ขวัญผมกับคุณโกศินทร์นะและในขณะเดียวกันก็จะนำสิ่งดีๆต่างๆนานาที่
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนำไปฝากคุณผู้ชมที่บ้านด้วย
ครับผม
อ้าวก็ถือว่าต้อนรับสู่ภาคอีสาน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อ
อยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นเจริญเจริญ
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะลูกเด้อมาแวะบ้านไหวหลืมเด้อเด้อลูกเด้อ
ตั้งแต่เช้าที่ผมพาพี่ชอบไปสัมผัส
ครับ
การต้อนรับอย่างอบอุ่นของคนอีสานนะครับผมจนถึงพิธีผูกแขนทำบายศรีสู่ขวัญแล้ว
ครับ ฮะ
ตอนนี้พี่จ๊อบได้เป็นลูกอีสานเต็มตัวแล้ว
ตอนนี้ถือว่าเป็นลูกอีสานเต็มตัวแล้ว
พอเต็มตัวแล้วผมจะได้พาพี่จ๊อบได้เที่ยวอย่างเต็มตัวด้วยแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ยผมขอแนะนำที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งสองท่านนะครับผม
ครับ เอ อ อ่าเริ่มจากท่านแรกเลย
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อคมจิตมนนาครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านไวเลมหมู่สามครับ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านคมจิต
ครับผม
อ่านี่คือท่านผู้ใหญ่บ้านที่บ้านไหวหรือของเราเนี่ย
ครับผม
นะและข้างๆถัดมานี่ก็คือ
ที่จิราพรสอนมั่นค่ะ เป็นผู้ดูแลโฮมสเตย์บ้านไหวหลืม
โฮมสเตย์ของเราเชิญชวนตรงนี้อยากจะให้มาสัมผัสวิถีชีวิตของคนบ้านไหวหลืมของเราเชิญเลยครับพี่จิราพรครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เดินทางมาเที่ยวโฮมสเตย์บ้านไหวหลืมนะคะ ท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของความเป็นลูกอีสานอย่างแท้จริงนะคะ ไม่ว่าจะมาหน้าฝนหน้าหนาว
อืม
หรือว่าหน้าร้อนนะคะ ที่อุณหภูมิร้อนๆอย่างนี้นะคะ
อืม
ชาวบ้านไหวหลืมก็มีน้ำจิตไมตรีให้ทุกอย่างก็จะเย็นอบอุ่นค่ะ
อ่าอบอุ่นเย็นสบายคอนเซปต์การเดินทางของผมจากนี้ต่อไปมันคือ
เที่ยวอีสานหนาฮ้อนอ่อนซ่อนแท้เด้อ
โอ้
คำสวยไหมแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ยผมผมว่าคุณพ่อครับตั้งชื่อให้พี่จอบบ่ครับ
อันนี้สวย อ๋อต้องเป็นชื่อเป็นชื่ออีสาน
เป็น เป็นชื่ออีสาน
ผมชื่ออะไรดีครับผม
มาคำหน่อย
<laughs> บักคำน้อย คุณผู้ชมครับขอบอกจากใจจริงๆครับว่านี่คือครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสมาสัมผัสอีสานในช่วงหน้าแล้งได้มีโอกาสมาเห็นมาสัมผัสและมาเรียนรู้แบบบ้านๆจริงๆขอยืนยันครับว่าที่นี่มีเสน่ห์คนที่นี่น่ารักและถึงว่าอากาศมันจะร้อนมันจะแล้งยังไงก็ตามแต่น้ำจิตน้ำใจที่เต็มเปี่ยมของผู้คนที่นี่รอรับคุณผู้ชมอยู่สำหรับคืนนี้เราสองคนและคนบ้านไว้ลืมลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ